สวัสดีค่ะลูกค้า ลูกค้ามากี่ท่านคะ
ค่ะ มาท่านเดียวค่ะ
โอเคค่ะเชิญทางนี้เลยค่ะลูกค้าสามารถเลือกที่นั่งได้เลยนะคะ จะเป็นโซนนี้นะคะลูกค้า
ได้เลยค่ะ นั่งตรงบาร์ละกันค่ะ
โอเคค่ะเชิญนั่งเลยค่ะเดี๋ยวไปหยิบเมนูมาให้นะคะ
ได้ค่ะ
นี่ค่ะลูกค้าเมนูค่ะ
ทางร้านมีเมนูแนะนำอะไรบ้างคะ
เอ่อถ้าเป็นเมนูแนะนำก็จะเป็นเอ่อเป็นลูกชิ้นปลาไข่ม้วนค่ะเป็นไข่ม้วนลูกชิ้นปลาที่ เลือกสามารถเลือกลูกชิ้นปลาได้ก็จะมีลูกชิ้นปลาเส้นแล้วก็ลูกชิ้นปลาลักบี้ค่ะลูกค้า
โอเคค่ะ งั้นเอาอย่างละสองไม้นะคะ
ได้ค่ะ
ตอนตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นอะไรไหมคะ
ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นนะคะ ถ้าซื้อหนึ่งไม้จะราคาสามสิบห้าบาท แต่ถ้าซื้อสองไม้จะลดเหลือหกสิบบาทค่ะ ตกไม้ละสามสิบบาทเองค่ะลูกค้า
อ๋อโอเคค่ะ เอาพอดีเลยเมื่อกี้สั่งไปสี่ไม้ก็เหลือไม้ละสามสิบ
ใช่ค่ะ ลูกค้ารับน้ำอะไรคะ
มีน้ำไหมคะอ๋อรับค่ะ มีน้ำอะไรบ้างคะ
มีน้ำเปล่าแล้วก็มีเก๊กฮวยแล้วก็มีน้ำตะไคร้แล้วก็น้ำมะตูมค่ะ น้ำเปล่าก็มีค่ะ
เอาน้ำเก๊กฮวยค่ะ
ได้ค่ะ
ที่หนึ่ง
โอเคค่ะ เรียบร้อยใช่ไหมคะลูกค้าต้องการอะไรเพิ่มไหมคะ
ค่ะ
ค่ะรอสักครู่นะคะ นี่ค่ะลูกค้าเดี๋ยวเสิร์ฟน้ำก่อนนะคะ ลูกชิ้นปลารอประมาณสิบนาทีนะคะลูกค้า
ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวนั่งเล่นโทรศัพท์รอค่ะ
ที่สิบนาทีผ่านไป เสร็จแล้วค่ะลูกค้า ปึ๊บ
ค่ะ
รับประทานให้อร่อยนะคะ
ได้เลยค่ะ โหน่ากินเหมือนกันนะเนี่ยงั้นเดี๋ยวถ่ายรูปลงโซเชียลดีกว่า หมดและอิ่มจังเลย พี่คะคิดเงินหน่อยค่ะ
ได้ค่ะลูกค้ารอสักครู่นะคะ นี่ค่ะลูกค้าทั้งหมดเป็นหนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะ
รับเป็นเครดิตหรือโอนไหมคะพี่
รับค่ะลูกค้ารับหมดเลยค่ะ
อ๋องั้นขอเป็นโอนค่ะ
ได้ค่ะ นี่ค่ะลูกค้าบัญชีนี้เลยค่ะ
โอเคค่ะสักครู่นะคะเรียบร้อยค่ะถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะได้รับยอดแล้วค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะลูกค้า
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ